ครัวหลังบ้าน by noknoy สวัสดีจ้า วันนี้พบกับเมนูหมูสามชั้นผัดกะปิค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายขั้นตอนไม่เยอะไม่ยุ่งยาก ไปดูวิธีทำกันเลย ส่วนผสมทั้งหมดมีตามนี้ รายละเอียดจะใส่ไว้ให้เพิ่มเติมในใต้คลิป นำหมูสามชั้นไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นๆ ชิ้นไม่ต้องใหญ่มาก ชิ้นพอดีคำ หัวหอมไทยนำมาซอยเป็นแผ่นบางๆ ใบมะกรูดแล้วก็จะมาฉีกเอาก้านกลางออก ในส่วนของพริกที่จะนำมาผัดก็จะใช้แค่พริกจินดาแดงกับกระเทียมเท่านั้น นำสองอย่างมาโขลกรวมกัน ตำไม่ต้องละเอียดมากค่ะ เอาแค่พอหยาบๆเท่านี้ก็พอ ตั้งกระทะเปิดไฟอ่อน ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อย นำหัวหอมซอยลงไปผัด เราจะผัดหัวหอมซอยให้สุกและมีกลิ่นหอมซะก่อน หัวหอมเริ่มสุกแล้วก็ใส่พริกที่ตำไว้ลงไป ผัดพริกจนสุกก็ใส่กะปิลงไป วันนี้ใช้กะปิจากระนองค่ะ ไม่เค็มมากและอร่อย เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย ตามด้วยน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว ความหวานแล้วแต่ความชอบเลย ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน เราจะผัดกะปิไปก่อนค่ะ กะปิจะได้มีความหอมมากขึ้น เมื่อผัดกะปิจนเข้าที่แล้ว เราก็จะใส่หมูสามชั้นที่หั่นไว้ลงไป เมื่อใส่หมูสามชั้นลงไปก็เร่งไฟใช้ไฟปานกลางได้เลย เราก็จะผัดหมูสามชั้นกับกะปิให้เข้ากันดี ให้กะปิกระจายทั่วถึง เติมน้ำเปล่าลงไปและผัดต่อ ถ้าใครชอบแบบให้มีน้ำขลุกขลิกไว้ราดข้าวก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีก ปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย สองช้อนโต๊ะ ผงนัว หนึ่งช้อนชาหรือแล้วแต่ความชอบ ยังไม่ต้องใส่น้ำปลาค่ะ เพราะว่ากะปิมีความเค็มอยู่ในตัวอยู่บ้างแล้ว เราก็จะผัดส่วนผสมของเครื่องปรุงทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ เมื่อผัดจนทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะมาชิมรสชาติ แล้วก็ปรุงเพิ่มตามความชอบได้เลย เมื่อได้รสชาติที่ชอบแล้ว เราก็จะใส่ใบมะกรูดฉีกลงไป ตามด้วยลูกโดดค่ะ วันนี้จะใช้พริกขี้หนูสวน ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่ลงไปเยอะๆได้เลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ผัดง่ายๆ ขั้นตอนไม่เยอะไม่ยุ่งยาก กลิ่นหอมฟุ้งทั่วบ้าน หมูสามชั้นผัดกะปิพร้อมตักเสิร์ฟ หมูสามชั้นผัดกะปิพร้อมเสิร์ฟค่ะ เจอกันใหม่เมนูหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ